สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามา unbox แกะกล่องส่องแผงกล่องนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือเทพเจ้ารานั่นเองนะครับ เป็น งานจากซีรีส์ Figure-rise Standard ของทางบันไดนะครับผมนี่หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ Egyptian God นะครับเทพแห่งอียิปต์นั่นเองนะครับผม The Winged Dragon of Ra นะครับก็คือเทพแห่งพระอาทิตย์นะครับเทพเจ้ารานั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น1ใน 3การ์ดเทพนะครับของยูกินั่นเองนะครับผม มันจะมีอยู่ 3 เทพนะก็คือโอเบลิสนะครับโอซิริสแล้วก็เทพรานะครับซึ่งก่อนที่จะมาเป็นของยูกินะการ์ดตัวนี้นะครับก็จะเป็นของมาริกนะที่เป็นตัวร้ายในเรื่องเกมกลคนอัจฉริยะนะครับตัวการ์ดของเทพเจ้าราตัวนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับมีพลังที่ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ลองไปหาอ่านกันดูได้ที่เกมกลคนอัจฉริยะนั่นเองนะครับก็มีทั้งมังงะแล้วก็มีทั้งอนิเมะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูงานของเรากันดีกว่านะครับไปดูที่ box art กันก่อนนะครับด้านบนนะครับก็จะมีนะครับชื่อซีรีส์ของเขาก็คือ Figure-rise Standard Amplify นะครับผมด้านหน้ากล่องก็จะเป็น รูปแบบของตัวรานะครับนี่เทพเจ้าราก็จะมีร่างที่เป็นสีทองทั้งตัวเลยนะครับเป็นงานของบันไดนัมโกะนะครับ พลาสติก model kit นะครับ Egyptian God The Winged Dragon of Ra นะครับเป็นงานของบันได สปิริตปี 2024 เลยนะครับด้านหน้ากล่องก็จะสวยๆแบบนี้เลยถ้าใครเก็บกล่องก็ นะ สวยเลยนะครับก็กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับพอประกอบมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านข้างกล่องก็จะมี สีสันต่างๆของ ตัวรานะครับ action ต่างๆนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับได้ลองแกะกล่องไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับดูแผงคร่าวๆนะครับผ่านถุงนะ ก็ สีทองก็ค่อนข้างที่ จะดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้จะดีขนาดไหนเดี๋ยวขอมาดู ชัดๆอีกทีหนึ่งนะนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาประกอบเสร็จนะ แผง runner อะไรต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองนับแผงดูคร่าวๆก่อนนะไม่ต้องไปดูในคู่มือแล้วกันนะครับนี่ด้านข้างกล่องเขาก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12แผงนะครับแล้วก็ Action Base อีก1นะครับผม12แผงไม่เยอะนะไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ เจ้าราตัวนี้นะครับประกอบมาแล้วนี่ก็ได้ตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อมกันเลยนะครับผมก็เปิดกันออกมาเลยนะฮะ นับถุงกันก่อนเลยนะครับมี1 ถุง 2 3 4 5 6 มี 6 ถุง7 ถุงใหญ่นะครับ 7 ถุงกับ Action Base นะครับ แล้วก็คู่มือนะที่เราเห็นกันอยู่นี้นะครับผม 6 ถุงใหญ่กับ Action Base นะครับ ทั้งหมดเมื่อกี้ที่เรานับกันก็คือ12 แผงเนาะ12 แผงก็ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะครับ แต่ชิ้นงานมันจะตัวใหญ่นะ เท่าที่เคยประกอบตัว Exodia มานะครับ ก็โหเสียงรถ <laughs> เท่าที่เคยประกอบ Exodia มานะครับ ก็แผงไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าชิ้นงานเนี่ยมันจะชิ้นใหญ่ค่อนข้างที่จะชิ้นใหญ่นะครับ นี่ด้านในนะครับก็จะเจอ เรียกว่าเป็นคำเตือนต่างๆนะครับ สัญลักษณ์คำเตือนต่างๆนะที่เขามีใส่มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือไม่ได้เป็นเล่มนะครับ คู่มือสวยดีนะ แต่เป็นแผ่นพับแบบว่าแผ่นพับใหญ่ ๆ เลยแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเป็นแผ่นพับแล้วก็มีวิธีการเล่นต่างๆนะครับ การ จัด action ต่างๆของตัวเทพรานะครับ แต่มันจะเป็นแผ่นพับใหญ่ ๆ เลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นเล่มนะ ก็ค่อนข้างที่จะ เกะกะอยู่เหมือนกันนะ จริงๆ ควรจะทำมันเป็นเล่มก็จะดีกว่านะครับสำหรับคู่มือของเขานะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูแผง ทีละถุงกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูทีละแผงกันเลย เพราะว่ามันเป็นแผงที่มันเป็นโทนสีเดียวกันนะครับผมก็เดี๋ยวเหมารวมไปเลยดีกว่าสำหรับแผงสีทองนะครับผมก็มันจะมีแผงสีดำที่ บวกเพิ่มเข้ามาก็คือตัว Action Base อันนั้นน่ะไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็จะหลักๆก็จะเป็น detail ลายร่องต่างๆ ของตัวแผงสีทอง เดี๋ยวเราไปดูเหมารวมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ดูทีละถุงกันก่อนละกันนะครับ ทีแรกผมกะว่าจะแกะรวมเลย แต่มันก็หลายแผงอยู่ แล้วก็มันมีส่วนชิ้นส่วนที่มันเป็นโค้งเป็นเว้านะครับ มันค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมันจะขูดขีดกันเอานะครับ ผมก็เดี๋ยวดูไปทีละแผงก่อนก็แล้วกันนะครับ ถุงแรกนะครับที่แกะออกมาได้นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับ นี่ สีทองเนี่ยก็จะเป็นทองที่มันตุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าเนื้อสัมผัสของพลาสติกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นแบบแข็งนะ มันก็ไม่เชิงว่าสีตุ่นหรอกคือสีเขาทำมาค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ เป็นเนื้อพลาสติกแบบเนื้อพลาสติกเลยนะครับ แล้วเนื้อสัมผัสของตัวชิ้นงานเนี่ย มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เคลือบแข็งเคลือบมุกมาหน่อยๆนะครับผมก็เหมือน Black Luster Soldier เมื่อ ตัวที่ผมรีวิวไปครั้งก่อนล่าสุดนะที่เป็นของยูกิโอะนะครับ อันนั้นมันจะมีความเงาอยู่ตรงชุดเกราะของมันเนี่ยมันจะเงาแบบมุกเลยนะครับ เงาแบบเรียบเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีความเงาอยู่เหมือนกัน แต่รู้สึกเหมือนจะบางกว่านะ เนี่ยชิ้นนี้มันมีความบางอยู่เหมือนกันนะครับ ชิ้นไอ้ที่เป็นปีกเนี่ย ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าความเงาความทองของมันเนี่ย ถือว่าโอเคนะเล่นไฟเล่นแสงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้แผงแรกนะครับ แผง F นะ ก็ เนี่ยฟังเสียงจากสัมผัสนะครับคือมันจะมีความแข็งอยู่ถ้าเป็นพลาสติกที่มันไม่ได้มีความแข็งเนี่ยมันจะเป็นแบบเสียงมันจะตันๆกว่านี้นะ สัมผัสมันจะรู้สึกว่าต่างจากของกันพลานะครับเนี่ยมันจะมีความลื่นความแข็งอยู่นะครับ ไม่ได้เป็น undergate ด้วยนะครับเป็นเกรดตรงๆเลยนะครับก็ต้องเก็บรอยเกรดดีๆหน่อยนะครับแต่ว่าจุดเชื่อมต่อต่างๆของแผง runner ของเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่นะถือว่า เล็กอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเก็บรอยเกรดได้ง่ายอยู่นะครับ แผงที่2นะครับจะเป็นในส่วนของ ดูไม่ออก <laughs> ดูไม่ออกว่าเป็นส่วนไหนนะครับก็ต้องไปลองประกอบกันดูก่อนนะครับ เนื้อสัมผัสเหมือนกัน น่าจะเหมือนกันทั้งตัวเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมี ที่เป็นรอยคลื่นอยู่นะครับรอยคลื่นจากการฉีดพลาสติกนะครับ แต่มันเรียบดีนะมันเรียบอยู่มันไม่ได้ตะปุ่มตะป่ำนะครับแต่ว่ามันเห็นเป็นรอยที่เป็นคลื่นๆอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้เป็นสีแบบเรียบๆไปในสีเดียวกันนะครับ น่าจะเกิดจากกระบวนการการผลิตของเขานั่นแหละนะครับผม แต่ความทองก็ยังพอรับได้นะครับพอรับได้เนี่ยดู detail ร่องของเขานะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องตัดเส้นเข้าไปหน่อยเอาสีดำตัดเข้าไปผมว่าน่าจะโอเคนะครับก็มี detail ที่เป็นร่องที่ค่อนข้างคมดีอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่สัมผัสดูนะครับ ก็ยังมีความไม่เรียบนะครับ คือมันเรียบแหละนะครับแต่มันยังมีความที่แบบ มีคลื่นเห็นคลื่นอะไรอยู่เนี่ยเห็นรอยเส้นรอยอะไรต่างๆที่เกิดจากการผลิตมานะครับ ก็ทำให้มันขัดหูขัดตาอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าตัวเนื้องานเนี่ยไม่ได้เป็นคลื่นนะ ถ้าเอาไปทำสีแบบสีทองโครมไปเลยนะครับหรือสีทองไปพ่นใหม่เนี่ย ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ถ้าสายต่อดิบผมก็ว่าน่าจะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าดูสีสันเนี่ยมันก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูถุงต่อไปกันก่อนละกันนะครับ สำหรับถุงนี้นะครับผมก็ มองยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนนะครับของตัว รานะฮะ น่าจะเป็นช่วงลำตัวนะอันนี้ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นช่วงลำตัวนะครับ บริเวณลำตัวของลาที่เป็นชั้นๆชั้นๆไปนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหัวของเขานะครับ เนื้อสัมผัสเหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับ มีความแข็งพอประมาณนะครับสำหรับตัวแผง runner แผงนี้นะครับ ไม่เป็น undergate นะ ทำไมเขาไม่ทำ undergate มาวะแปลกใจเหมือนกัน นะครับแต่ก็ไม่แน่ว่า จุดที่มันตัดรอยเกตออกไปเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ด้านในอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ลองมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผงปีกของเขานะครับสีสันสวยนะครับแต่ก็ยังอย่างที่บอกนะครับยังมีรอยเห็นไหมที่เป็นแบบรอยขึ้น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 จากการฉีดพลาสติกอันนี้ควบคุมไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่ามันจะไป ในแนวไหนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าประกอบออกมาก็อาจจะดูเรียวนะดูแบบ ดูเป็นสมจริงอ่ะดูเป็นสมจริงอยู่เหมือนกันนะครับ เทพรานะเทพพระอาทิตย์นะครับนี่ มีความแหลมคมเหมือนกันนะตรงบริเวณปีกต่างๆนะครับปลายปีกพวกนี้นะครับผมก็ จะวางทับกันนะครับหรือวาง ก็ระวังด้วยแล้วกันที่มันจะขูดขีดกันนะครับ เอ๊ะแต่ว่า มันมี2โทนสีนะเท่าที่ดูนะครับคือ เนี่ยมันจะเป็นทองที่เป็นแบบว่าทองที่ออกสีส้มๆนิดนึงแล้วก็ทองที่ออกเป็นทองแบบว่า ทองสีอ่อนๆนะครับเนี่ยสังเกตดูนะ ออกทองส้มแล้วก็ทองอ่อนนะทีแรกผมนึกว่าจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะทำให้แบบตัวรามันดูมี layer มีแบบ ความแตกต่างของชั้นสีต่างๆเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ผมนึกว่าเป็นทองสีเดียวอ่ะมันมี2โทนนะครับ2เฉดนะ สำหรับสีทองนะครับอ่ะถุงต่อไปนะครับอันนี้เป็นแผง C นะครับ แผง C ก็จะเป็นในส่วนของ เท้านะครับกรงเล็บต่างๆนะครับเกาะไหล่อะไรพวกนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็นเท้า ของรานะครับนี่ กรงเล็บของเขานะฮะ นี่ช่วงไหล่เขาดู detail ที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆของอียิปต์โบราณนะครับ เนื้อสัมผัสก็ เรียบรื่นดีนะครับแล้วก็แข็งพอประมาณนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น undergate อีกแล้วนะครับตัวนี้น่าจะไม่มี undergate เลยนะครับสำหรับตัวGod of Ra ตัวนี้นะครับเทพเจ้าราตัวนี้นะฮะ มันจะโผล่ออกมาข้างนอกกันสิผมว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าจะหลบข้างในนะ มันก็กลางๆเลยแหละ อันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับแผงแบบเดียวกันนะแผง C นะครับ แยกขาซ้ายขวานะฮะอันนี้ก็ดูแผงเดียวไปก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของแผง B นะครับ แผงนี้ก็ เป็นทองแบบ ทองโทนส้มๆนะครับ น่าจะมีแค่ส่วนปีกนะครับที่เป็นทองแบบว่าทองอ่อน นะครับที่เหลือบริเวณลำตัวต่างๆหน้าตานะครับก็จะเป็นทองแบบทองส้มแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็น undergate นะครับผม อันนี้จะเป็นตรงส่วนของหัวนะครับ ตรงครีบหูเขานะ ครีบอยู่ตรงบริเวณหูนะครับ ตรงนี้ส่วนไหนก็ไม่รู้นะครับ แผง G1 จริงๆอ่ะถ้าฉีดออกมาแล้วแบบ เรียบๆแบบนี้นะ แล้วไม่มีรอยแบบรอยคลื่นรอยอะไรแบบนี้นะ ผมว่ามันจะเนียนมากนะครับ ถือว่า เนี่ยถ้าทำออกมาได้แบบเหมือนชิ้นเนี้ย คือมันจะดีมาก มันจะดีมากนะครับ อันนี้จะเป็นเกราะหลักๆของเขาเลยนะครับ บริเวณเกาะไหล่มั้งเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยไหล่ต้นขาอะไรแบบนี้นะครับ ดูทองดีเหมือนกันนะ ดูทองดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ อันนี้แผง B นะครับ ไปดูแผงต่อไปกัน แผงนี้จะเป็นข้อต่อต่างๆนะครับ ตามจุดหมุนพวกคล้ายๆแผง PC เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่แผง PC หรอก มันจะเป็นแผง เนื้อสัมผัสต่างจากแผงที่ผ่านมาอยู่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นแบบด้านๆนะ ไอ้แผงเกาะด้านนอก ไอ้ที่ดูไปก่อนหน้านี้มันจะออกเงาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนมันเคลือบ มุกเคลือบโครมมา แต่ตัวนี้มันจะออกด้านๆนะ ก็แสดงว่ามันจะมีพลาสติกอยู่2รูปแบบนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็นพวกข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันหมดเลยนะครับ บริเวณ จุดหมุนจุดขยับอะไรต่างๆของเขาเนี่ย แต่มันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะ ไม่มีแผง PC นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เท่าที่ดูนะไม่มีหรอกนะครับ ไม่มีแผง PC นะ จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะ น่าจะแน่นหนาดี แล้วก็จุดขยับน่าจะดีนะครับสำหรับตัวราตัวนี้นะครับดู detail สำหรับไอ้ลูกนี้สิ มันเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ลูกตา เป็นเกรดตรงๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแผงซ้ำกับเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นตรงส่วนของครีบหูอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เกรดตรงเกรดตรงนะครับ พอรับได้นะผมว่า ก็ไม่ได้เชิงว่าดีสุด ไม่ถึงกับว่าดีสุดนะสำหรับสีทองตัวนี้ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนๆไปในทางที่ สัก 80-90% นะครับ ถือว่าชอบอยู่นะสำหรับโทนสีนี้ อันนี้เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในส่วนของชุดเกราะต่างๆของเขานะครับ ถือว่าเป็นแผง multicolor นะ อันนี้นะครับผมก็มีสีอื่นปนมาด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหางนะ โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะครับเกือบเกือบเท่า2นิ้วผมเลยนะ นี่แสดงว่าประกอบออกมานี่น่าจะตัว เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นแผงคอของเขานะครับ เจ้ามังกรราตัวนี้นะครับเนี่ยดูจากแผงคอเนี่ยมันดูคล้ายๆกิฟฟอนนะ ผมว่าไม่เหมือนมังกรนะเหมือนกิฟฟอนอะนะครับสีขากิฟฟอนอะ นี่ อันนี้จะเป็นสีอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นลิ้นนะครับลิ้นของตัวเทพรานะครับสีม่วงนะฮะ แล้วก็มีส่วนที่เป็น เนี่ยอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตรงบริเวณหน้าผากของเขาจะเป็นสีนี้นะครับ สีน้ำเงินออก มุกๆหน่อยนะครับอันนี้น่าจะทำสีมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือเป็นสีของพลาสติกก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของสีดำนะครับตัวนี้น่าจะเป็นบริเวณ ฟัน ปากมั้งปากจะงอยปากฟันอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นแผง multicolor เพียงหนึ่งแผงเท่านั้นนะครับ นี่ช่วงหาง เขา แล้วก็อันนี้จะเป็น เหมือนกับแผงเมื่อกี้นะครับมีส่วนที่เป็นกลมๆอย่างนี้น่าจะเป็นต้นขาอะไรต่างๆแล้วก็เป็นจุดข้อต่อ จุดขยับต่างๆนะครับก็เป็นแผงพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ไม่มี undergate เลยไหมเท่าที่ดูนะครับ จุดขยับผมว่าดีแน่นอนนะ การประกอบก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะอาจจะแน่นก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ลองมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับด้านการประกอบของเทพรากล่องนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็น Action Base นะ Action Base จะเป็นเอาไว้เวลาเล่นแปลงร่างนะครับแล้วก็ลักษณะที่ให้เทพราบินนะครับให้มันลอยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Action Base ที่เป็นแบบ2 step นะอันนี้เดี๋ยวผมยังไม่แกะละกันนะครับ Action Base เขาจะเป็นแบบลักษณะสีเป็นด้านๆนะครับที่เป็นแบบรูปแบบแปดเหลี่ยมนะครับ อันนี้ผมยังไม่แกะละกันนะครับเราดูแค่ตัวแผงของชิ้นงานไปนะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ฟอยล์ที่แถมมาให้นะครับผมก็จะมีดวงตานะครับของเทพราที่เป็นสีแดงแล้วก็ กลมๆสีทองอยู่4อันนะครับอันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้องติดตรงไหนนะเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้ารากล่องนี้นะครับเป็น monster นะครับจากเกมกลคนอัจฉริยะนะครับหรือยูกิโอนั่นเองนะครับราคาก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ 2,000 up เหมือนกันนะครับสำหรับรากล่องนี้นะครับผมตัวพลาสติกนะครับค่อนข้างที่จะแข็งอยู่เหมือนกันมีความแข็งแล้วก็ มันจะเป็น เหมือนเคลือบ เงาเคลือบมุกอะไรมาสักอย่างหน่อยๆนึง นะครับผมก็ไม่ได้แบบ หนาขนาดนั้นนะครับก็ดูบางๆอยู่นะสำหรับตัวพลาสติกนะครับก็มีความแข็งอยู่พอประมาณเหมือนกันนะครับแล้วก็มันมีพลาสติกที่มันเป็นแบบว่าพวกข้อต่อต่างๆนะครับจะเป็นพลาสติกอีกรูปแบบหนึ่งนะเท่าที่ดูนะครับมันก็จะเป็นข้อต่อต่างๆอะไรพวกนี้นะครับไม่มีแผง PC นะสำหรับตัวราตัวนี้นะครับแผง runner นะไม่ได้เป็น undergate นะครับผม ก็เป็นเกรดตรงๆทั้งหมดเลยนะครับในส่วน detail รายละเอียดต่างๆที่ตัวชิ้นงานเขามีมาให้นะครับก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชัดเจนดีอยู่นะครับลายร่องต่างๆเนี่ยตัดเส้นอะไรเข้าไปเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะแต่จริงๆก็ไม่ต้องตัดเยอะก็ได้นะครับอาจจะประกอบต่อดิบไปเลยก็ดูน่าจะสวยอยู่นะครับสำหรับสีทองนะครับหลักๆนะสำหรับสีทองของตัวราตัวนี้นะผมค่อนข้างชอบเหมือนกัน นะครับก็ดูมันจะไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีรอยคลื่นต่างๆที่มันเกิดจากการผลิตของเขาอยู่นะครับรอยที่มันแบบว่า มองเห็นเป็นรอยคลื่นอ่ะแต่มันไม่ใช่ไม่เรียบนะก็เรียบดีนะครับแต่มันรอยมองเห็นเป็นรอยคลื่นนะครับอันนี้ก็มีมาให้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะว่าประกอบมาแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะดูแบบ พอรับได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเทพเจ้ารานะครับมีอยู่ประมาณ12แผงนะไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมแล้วก็ น่าจะเก็บรอยเกตกันได้ไม่ยากนะครับแผง runner เนี่ยคือจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันเล็กๆนะครับน่าจะเก็บไม่ยากแต่มันไม่ได้ซ่อนอะไรเลยนะครับก็ต้องเก็บดีๆหน่อยนะครับจะได้ไม่โผล่นะเวลาเราประกอบเนี่ยแผง runner มันจะโชว์มาออกด้านนอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องมารอตามดูกันอีกทีนะครับโอเคแค่นี้ละกันนะครับวันนี้แกะกล่องส่องแผงเทพเจ้ารานะครับทีแรกก็ทำสำรวจอยู่นะครับก็มีส่วนใหญ่ จะมาทางเทพเจ้ารานะอยากให้รีวิวเทพราก่อนนะครับก็แกะกล่องส่องแผงราไปก่อนละกันนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไปด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมประกอบเทพราตัวนี้เสร็จนะครับก็จะได้มาดูรีวิวกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ